สวัสดีครับ ผมเบิ้มเดชพันธ์นามบุญสิงห์พลจาก Talk Channel นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพานุวัฒน์นะครับ ผมจาก เอ็ม อี Thailand ครับ
วันนี้เราได้มีโอกาสมางานเปิดตัวเจ้ารถรุ่นใหม่อย่าง GLA สองร้อย นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนใช้เบนซ์นะครับผมเดี๋ยวเราได้คุณกายนะครับมาช่วย
ครับ
present นะครับว่า รุ่นรุ่นนี้จะมีอะไรแตกต่างจากรุ่นปกติที่มีอยู่นะครับผม เชิญคุณกายครับผม
ครับ ได้เลยครับสำหรับการดีไซน์ในแน่นอนนะครับ GLA เราได้มีการเปิดตัวรุ่นตัว สองร้อย เอ เอ็ม จี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นในรูปลักษณ์ในเรื่องของความสปอร์ตนะครับความดุดันทั้งเรื่องการออกแบบภายนอกและภายใน
ครับผม ครับ
นะครับสำหรับตัว Progressive ตัวนี้เนี่ยเราออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวกันชนหน้าที่เราเห็น
ครับผม
นะครับดีไซน์เป็นแบบ Progressive Style เนี่ยก็คือจะมีการยกกันชนหน้านี่ให้สูงขึ้นมากว่ารุ่นตัว
อ่า
เอ เอ็มจีให้นะครับให้มีพื้น
เพราะตัวเก่ามันจะเตี้ยกว่าใช่ไหมครับผม
อ่าใช่ครับเพราะเขาเป็นแบบสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวช่วงล่างตัวนี้เนี่ยก็คือจะยกสูงขึ้นกว่าตัว เอ เอ็ม จี เนี่ยสิบห้ามิลลิเมตร
ครับผม
นะครับมาดูที่ด้านข้างตัวนี้ครับอย่างล้อแม็กตัวนี้จะเป็นเอ่อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับซึ่งตัว เอ เอ็ม จี ก็จะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะมอบความนุ่มนวล
ครับผม
ในการขับขี่
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเวลาเป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับก็จะให้ความนุ่มนวลตลอดการเดินทางและที่สำคัญครับดูแลรักษาง่ายด้วย ถัดมาครับ ดีไซน์ต่อเนื่องกันด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นสีที่ออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับสีธรรมชาติมากที่สุดเลยนะครับเพื่อให้นอกจากมองทางได้ชัดเจนแล้วยังเป็นมิตรต่อเพื่อนร่วมทางด้วยครับ
ครับผม อืม ครับผม อืม แล้วตัวนี้มีไฟสูงต่ำอัตโนมัติเลยไหมครับผม
อ๋อตัวนี้ไม่มีครับเป็นเป็นเอ่อเป็น
ไม่มีใช่ไหมครับ
แอล อี ดี อัตโนมัติในการเปิดปิดอ่าครับ
อ่าแต่เราไม่ได้เปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่ตัวตัวสูงของทาง GLA ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผม ครับ
ถัดมาด้านหน้าเนี่ยที่ทุกคนเห็นเลยจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือการดีไซน์ฝากระโปรงหน้า
ครับผม
นะซึ่งตรงเราเรียกตรงนี้ว่า power dome
อื ม
power dome เนี่ยให้ทุกคนนึกย้อนไปถึงสมัยอดีตเลยนะก็คือตัว
ครับผม
Gullwing
ครับผมอ๋อ
นะถือว่าเป็นตัวที่ เป็นรถระดับตำนานของ
คลาสสิก
Mercedes-Benz เลยนะครับรถคลาสสิกเลยนะซึ่งเราเอาดีไซน์ตรงนั้นเนี่ยมาใส่ไว้ในรถรุ่นนี้ด้วยครับ
อ่า อืม ครับผม ทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมดูแบบดูแล้วดูเรื่องน่าจะช่วยเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับผมอืม ครับ แล้วในส่วนของด้านข้างเรามีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับผม GLA สองร้อยตัวนี้
ครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็ ล้อแม็กเลยนะซึ่งเป็นดีไซน์ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบห้าก้านคู่นะครับขนาด
ครับผม ครับผม
สิบแปด นิ้ว และที่สำคัญครับเรามีการใส่สีเป็นแบบ two-tone
อ่า ลมดำ ลมดำด้วย
รมดำด้วยนะครับเพื่อให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนไซส์ยางเนี่ยจะเป็น สอง สาม ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์ปะยางแบบท้ายพิษมาให้
ครับผมอืม
นะครับถัดมาเลยนะครับในเรื่องของดีไซน์ด้านข้างเนี่ยจะสังเกตได้ว่า GLA รุ่นใหม่เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับนั่นเป็นเพราะว่าเราใช้แพลตฟอร์ม ที่แชร์กันทั้งหมด แปด รุ่นเลย
โอ้โฮ
นะซึ่งตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ จี แอล บี นะ จี แอลบี
อืม
เนี่ยสามารถวางแถวที่นั่งได้ทั้งหมด สาม แถว
ครับผม
ดังนั้นแพลตฟอร์มเดียวกันพอมาเป็น จี แอล เอ ที่มี สอง แถวที่นั่งเนี่ยทำให้ จี แอล เอ เนี่ยเขาใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมมากๆสังเกตได้จากตัวประตูด้านท้ายตัวนี้ครับเพิ่มพื้นที่นะครับด้านท้ายให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นครับ
อื ม ครับผม ครับผม จากการที่มันมีขนาดกว้างขึ้นเนื่องจากตัวถังของ จี แอล บี มาใช้เนี่ยครับผม
ครับ
ทำให้มีระยะที่แตกต่างยังกับตัวเก่ายังไงบ้างครับ เดี๋ยวคุณกายอธิบายให้ฟัง
ครับก็หลักๆเลยเนี่ยพอเวลาเขามีฐานล้อที่ยาวขึ้นแล้วเนี่ยการดีไซน์เนี่ยเขาก็ต้องยกระดับตัว headroom เขาเนี่ยให้สูงขึ้นตามนะครับเพื่อให้เพิ่มพื้นที่การใช้งานภายในนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการเพิ่มพื้นที่
ครับผม
headroom มากถึง ยี่สิบสอง มิล
ครับผม อืม
นะครับแล้วก็ตัวด้านหลังเองเนี่ยก็คือให้เขาเรียกว่าตัวตัวที่วางขาเนี่ยมากขึ้นกว่าประมาณเกือบ สิบห้า มิลนะครับโดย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 
อืม
sizing ที่วางขาถ้าเทียบจากรุ่นเดิมนะครับ
ครับผม อืม โอ้โฮ นี่แสดงว่าคนผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะนั่งได้อย่างไม่อึดอัดและดูโปร่งขึ้นครับผมทำให้เวลานั่งไกลๆก็จะไม่ค่อยมึนหัว
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อ มีน้ำหนักค่อนข้างโปร่ง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมถูกไหมครับ
ใช่ครับกระจกบานใหญ่ขึ้นนะครับพื้นที่ศีรษะสูงขึ้น
อา ครับทัศนวิสัยก็ดีขึ้น
นะพื้นที่วางขากว้างขึ้นนั่งสบายมากยิ่งขึ้นครับ
อา ครับผม อืม เอ๊ะ แล้วอย่างงี้ คือการที่ตัวเนี้ยออกแบบมาเนี่ย คือเราเน้นในเรื่องจุดขายในเรื่องไหนครับ สำหรับรุ่นเนี้ยครับผม
จริงๆต้องบอกว่า จี แอล เอ เนี่ยเดเขาหลักๆเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อตัวแบบ เอส ยู วี แบบ crossover อยู่แล้ว
ครับผม
นะซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าที่ใช้รถไปในทุกที่ไม่ว่าจะไปเดินทางไกลหรือใช้งานในเมืองเนี่ยก็คล่องตัวนะครับตัวรถไม่ได้ยาวมากเป็นลักษณะเป็นรถทรงเอ่อ
ครับผม ครับผม ครับ
เอส ยู วี
ครับผม
แบบท้ายต่ำนะครับเดินทางต่างจังหวัดได้พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยเต็มที่เลยตั้งแต่ประมาณเอ่อสี่ร้อยสามสิบห้า
อืม ครับผม
ลิตรไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรเลยนะครับในการบรรทุกสัมภาระดังนั้นเนี่ยการออกแบบทิศทางหรือ
ครับผม
target group ของเราเนี่ยคือเราเน้นเหมือนกับว่าใช้งานได้ทุกวัน
ครับผม
นะครับผมบางคนอาจจะบอกโอ้ถ้าเป็นขยับขึ้นไป จี แอล ซี อาจจะใหญ่ไปตัวนี้ก็คือจะจะตอบโจทย์ใช่ครับ
ตอบโจทย์ได้ตรงนี้กว่า
ใช้งานง่าย
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับผม
ครับผม เวลาก่อนเราเข้าไปดูภายในเนี่ยแน่นอนครับประตูเนี่ยของ Mercedes-Benz ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบ
อืมครับผม
keyless go
อา
นะครับก็คือจะสามารถใช้เป็นระบบ Easy Entry ได้เลยครับ
อืม ครับ ซึ่งก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ ครับ ในส่วนด้านหลังเป็นไงบ้างครับคุณกาย
ด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็น progressive style นะครับจะเห็นว่าเขาจะพยายามใส่จุดที่เป็นโครเมียมเนี่ยเพื่อเพิ่มความหรูหราเข้ามานะเพื่อให้แยกดีไซน์ให้แตกต่างจากตัวรุ่น
ครับผม ครับผม อื
เอ เอ็ม จี
ม
นะกันชนท้ายมาพร้อมกับตัวกันชนดีไซน์แบบท่อคู่
ครับผม
นะครับและที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้านท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้เราเห็นเซ็นเซอร์อยู่นะครับบริเวณตรงนี้
ครับผม
นะหลักๆเนี่ยที่เห็นชัดเจนเลยเนี่ยคือสี่จุดแต่ว่า
ครับผม
GLA เนี่ยครับซ่อนนะครับเซ็นเซอร์ไว้ด้านข้างตรงนี้ด้วย ถ้าบอกว่ารถคันนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดรอบคันอยู่ที่
อืม
สิบสอง จุด
โอ้เยอะมากเลยทีเดียว
นะพร้อมระบบเข้าจอดอัตโนมัติแบบ Parking Pilot ด้วย
อ๋อเหรอครับผม
นะซึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบไว้ทำไมทำไมถึงต้องหลบไว้ด้านข้าง
ครับผม
เซ็นเซอร์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเหมือนลักษณะร่ม
ครับ
ที่อยู่ด้านท้ายรถ ดังนั้นเนี่ยด้านข้างจะไม่มีการ detect ใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
เบนซ์ทำการ move ตำแหน่งเซ็นเซอร์มาเนี่ยเพื่อให้สามารถ detect ด้านข้างตัวรถได้ด้วย
อ๋อ
เพิ่มอีกข้างละ สอง ตำแหน่ง
อืม คือเพิ่มความปลอดภัยในการจอดถอยจอดก็ดี
ในการตรวจจับ
หรือการที่มีวัตถุหรือคนที่อยู่ข้างรถเพื่อเวลาถอยจอดจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ขึ้นมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ถัดมาเนี่ยพอพูดถึงเซ็นเซอร์แล้วไม่ได้เลยที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องกล้องและแน่นอนว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นกล้องของเขานะครับซึ่ง
ครับผม
ตัวกล้องจะถูกซ่อนไว้อยู่ด้านล่างครับ
อืม
นะครับ เวลาใช้งานเขาจะเป็น pop-up เปิดลงมาอันนี้สาเหตุก็คือในเรื่องของการป้องกันนะฝุ่นด้วย
อ๋อ
แล้วก็ต้องการให้ภาพนะที่ออกมาเนี่ยคมชัดที่สุดนะครับ
ครับ อา
ก็เลยซ่อนตัวกล้องไว้ด้านด้านใน
ใช่ เพราะปกติเนี่ยกล้องด้านหลังเนี่ยครับเวลาเวลาไปลุยฝนหรือเวลาเจอทางฝุ่นเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวกล้องเนี่ยเลนส์ส่วนมากเลนส์จะสกปรกจนแบบมองใช้ประโยชน์จากกล้องหลังไม่ได้
ใช่ครับ
แต่นี่คือเป็นการ
ใช่ถูกต้องครับ
safety ตัวกล้องด้วยทำให้การใช้งานสามารถใช้ได้ตลอดเวลา
ครับ ถูกต้องครับ
และยังคงเรื่องประสิทธิภาพในการมองเห็นอยู่เหมือนเดิมครับผม
ครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์ไฟท้ายครับ ซึ่งเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือให้ความคมชัดในยามค่ำคืนด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเขาเป็นเหมือน generation ใหม่ของทางรถ
ครับผม
Mercedes-Benz เลยครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นไงบ้างครับคุณกาย
ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบนะครับ ถ้าเราพูดถึง ซี ซี ก่อนเนี่ยอาจจะทำให้ทุกท่านตกใจนะผมจะขอพูดถึงพละกำลังที่เขามีก่อนดีกว่าว่าเจ้า GLA สองร้อย Progressive เนี่ยมาพร้อมกับพละกำลังนะครับสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะบนเครื่องยนต์ที่ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรเท่านั้นเอง
อืมแค่หนึ่งจุดสามลิตรเอง
นะ ครับแต่สามารถที่จะให้พละกำลังได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า นั่นต้องเป็นเพราะตัวระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบ
ครับผม
นะที่ตัวนี้ติดตั้งมาให้
อืม
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด วินาทีครับ
ครับผม ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์กี่ speed ครับคุณกาย
ตัวนี้เป็นระบบ Dual Clutch Transmission นะครับ เจ็ด สปีดครับ
อืม ก็ถือว่าเพียงพอกับเครื่อง หนึ่งจุดสาม เทอร์โบนะครับผม เพราะว่าน่าจะตอบสนองการขับขี่ได้ดีมากเลยทีเดียว
เพียงพอมาก ๆ ถูกต้องครับ และที่สำคัญครับ เวลาที่เราขับขี่ด้วยความเร็วสูงคงที่นะครับ ตัวนี้จะมีโหมดที่เรียกว่า Gliding Mode
ครับ
นะเป็นโหมดที่อย่างยกตัวอย่างขับความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับรอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ทีนี้ถ้าเรามีการถอนเท้าจากคันเร่งเนี่ย
อืม
ตัวรถนะครับจะมีระบบพิเศษนะครับที่ช่วยถอดระบบเกียร์เพื่อไม่ให้ไปรั้งความเร็วเอาไว้ และทำให้รอบเครื่องยนต์ตกมาเหลือประมาณ
อืม
แปดร้อยห้าสิบ
โอ้โฮ
ทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ
ครับผม ตอบโจทย์ทั้งเรื่องพละกำลังแล้วก็เรื่องความประหยัดด้วยใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับ
วันนี้ความประหยัดเอ่อความประหยัดอยู่เฉลี่ยอยู่เท่าไหร่ครับตาม Mercedes-Benz
ตอนนี้เนี่ย average ก็อยู่ประมาณ หกจุดสอง ลิตรต่อร้อยโดยประมาณนะครับ
อืมโอเคเลยนะครับผม ในส่วนของภายในของ จี แอล เอ เป็นไงบ้างครับคุณกายหน่อยช่วยอธิบายหน่อยครับผมในรุ่นนี้ครับผม
ได้เลยครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับสำหรับตัว GLA สองร้อย Progressive เนี่ยคือตัวหน้าจอนะครับที่ดีไซน์เป็นลักษณะเป็น wide screen นะครับโดยที่หน้าจอเนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการแบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันที่ หก นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ขนาดที่ใหญ่มากถึง สิบจุดสองห้า นิ้วเลยนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับรวมถึงหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็เป็นแบบ All Digital Instrument Display นะครับขนาด เจ็ด นิ้วนะครับสามารถเปลี่ยน ธีมเปลี่ยนดีไซน์ได้มากถึง สาม รูปแบบครับ ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พร้อมเอ่อ multifunction นะครับตำแหน่งซ้ายและตำแหน่งขวา นะครับ ถัดมาเนี่ยการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบ Progressive Interior Package นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการออกแบบเนี่ยก็จะให้อารมณ์เรียบหรูนะครับ ก็คือจะ มีความแตกต่างจากตัว เอ เอ็ม จี อย่างเช่นตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบหนังนะครับสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายสีเงินนะครับ ตัว trim ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ trim แบบ ทรี ดี Print นะครับ เป็นแบบ สาม มิติ นะครับ รวมถึงตัวเบาะเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อม memory สามตำแหน่งทั้งคู่เลยครับ
ครับผม อืม มีให้ครบครันทั้งคนฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือตัวฟีเจอร์เนี่ยถ้าเทียบกับตัว เอ เอ็ม จี แล้วนะครับ จุดที่แตกต่างก็จะมีตัวหน้าจอเรือนไมล์ที่ของตัว เอ เอ็ม จี เนี่ยเขาเป็น สิบจุดสองห้า นิ้ว
ครับผม
นะแต่ว่าตัว Progressive เนี่ยเขาเป็น เจ็ด นิ้วนอกนั้นเนี่ยฟีเจอร์หลักนะครับทำงานได้เหมือนกันหมดเลย เช่นตัว Apple CarPlay นะครับ Android Auto ก็ยังมีให้นะครับมองไปที่ด้านบนครับตัวนี้นะครับระบบ
ครับผม ครับ
Mercedes Me Connect ก็มีให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะเป็นระบบสัญญาณ สี่ จี แอล ที อี เพื่อออนไลน์ และสามารถควบคุมรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ครับ
ครับผม อืม ก็มีมาให้ครบเลยนะครับผม
ครบมาก ๆ เลยครับ
ครับผม
อย่างที่ตัวหน้าจอที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Dynamic Select แล้วซึ่ง Dynamic Select เนี่ยผู้ขับขี่สามารถเลือกปรับได้ทั้ง บุคลิกของเครื่องยนต์นะครับ บุคลิกของพวงมาลัยนะครับ หรือประเภทของ อี เอส พี เนี่ยสามารถเลือกปรับได้อย่างอิสระเลยครับ
ครับผม อืม ก็ตอบสนองการขับขี่ในหลายรูปแบบใช่ไหมครับ ตาม เอ่อ เรา ตามลักษณะของผู้ขับขี่ที่ชอบขับขี่แบบเร็วหรือแบบทั่วไปหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถปรับให้สอดคล้องกันได้ การขับขี่ของพวงมาลัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ Feeling พวงมาลัยเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงขับก็สามารถที่จะปรับเป็นแบบ comfort ให้สามารถควบคุมได้ง่ายดายหรือถ้าเราเดินทางไกลหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายขับรถเร็วนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นแบบสปอร์ตเพื่อต้องการความกระชับและความแม่นยำได้ด้วยครับ
ครับผม อืม ก็มีมาให้ครบเลยทีเดียวครับผม
ใช่ครับ
แล้วส่วนของช่วงล่างอย่างเงี้ยครับ มันมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างไหมครับผม
ช่วงล่างตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบอัตโนมัติ เราเรียกว่าเป็น Agility Control Comfort Suspension นะครับ ซึ่งตัวนี้จะปรับตามความเร็วแล้วก็แรงนะครับของของช่วงล่างอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถเลือกปรับความสูงต่ำได้ครับเป็นช่วงล่างแบบสปริงครับ
ครับผม อื มครับผม
ครับ
แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วเนาะครับ
เพียงพอเลยครับ เพราะว่าตัว Agility Control เนี่ยคือถ้าสมมติว่าขับด้วยความเร็วสูงนะครับ ตัวช่วงล่างเองเนี่ยเขาจะปรับระดับให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้นพอวิ่งในเมืองนะครับ
ครับผม
วิ่งด้วยความเร็วต่ำก็จะเพิ่มความนุ่มนวลให้ครับ
ครับผมอืมก็มีไม้ครบเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ครับ จากการที่เราได้เห็นนะครับว่าคุณกายได้ present นะครับว่า จี แอล เอ ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดนะครับผมเพื่อตอบสนองผู้ขับขี่นะครับผมในหลาย ๆ แง่มุมนะครับผมในเรื่องของราคาค่าตัวก็ดีในเรื่องของการใช้งานก็ดีนะครับผม
ครับ
ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างครบครันนะครับผม โดยราคาค่าตัวของเจ้า จี แอล เอ นี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณกาย
สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับ
ครับผมก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับผมดูตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการเบนซ์เป็นคันแรกนะครับก็ถ้าเป็นรถครอบครัวอย่างเงี้ยผมว่า
ครับผม ใช่ครับ
จี แอล เอ สองร้อย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในจุดนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม
ถูกต้องครับ
ทางคุณกายมีอะไรจะฝากถึง ผู้ใช้เบนซ์บ้างไหมครับผม
ครับก็สำหรับรถเอ่อ จี แอล เอ นะครับเป็นรถที่เหมาะกับเอ่อทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับเอ่ออย่างเป็นรถครอบครัวด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้สามารถที่จะติดต่อทางผู้จำหน่ายนะครับ ทดลองขับได้นะครับ ผู้จำหน่ายทั่วประเทศเรามีรถเสิร์ฟไว้ให้ทุกท่านนะพร้อมชมแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงแคมเปญได้ครับ
ครับผม ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทาง Mercedes-Benz มากนะครับและคุณกายนะครับผมที่ให้ความรู้ในแข่งนี้ครับผมครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
subscribe ให้กับทางทีมงานช็อคด้วยนะครับผม ไงพบกันใหม่นะครับว่าจะมีรถรุ่นไหนมาให้เราได้ชมกันอีกทีนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ